นี่ผมพาท่านเข้ามาเที่ยว อ่านว่าอะไร เดอะเกลือคาเฟ่นี่ ดูวิวนะครับวิว อันนี้อยู่ถนนสายสาม สุขุมวิทสามนะครับ สุขุมวิท สายเก่า ดู สวยแค่ไหนเดี๋ยวดูวิวนะครับ เห็นไหมวิวสวยมากเลยครับดูครับ ท้องฟ้าก็งามงามงาม เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เรามาดูบรรยากาศก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู ร้านขาย คาเฟ่นะครับ ดูครับ สวยมากเลย เห็นไหมครับ คาเฟ่อยู่ ที่นาเกลือเลย คาเฟ่อยู่กลางนาเกลือท่านดูสายเก่าเข้ามา ชมได้เห็นไหมครับ สุดลูกหูลูกตาเลยเวิ้งว้างด้วยนาเกลือเห็นไหม ท้องฟ้าสวยนะครับวันนี้ดู เดอะเกลือ โอ้มีนกพิราบมาด้วย นกมันกำลังคาบเกลือไปแล้วนะครับดูครับ พาท่านชมนะครับเดอะเกลือ ดู สุดลูกหูลูกตา ความงดงามของธรรมชาตินะครับ อันนั้นถ้าดูไม่ผิดเป็นเขาที่ชลบุรี เขาไกลๆนั่นนะครับ นั่นครับเขาไกลๆนั่นเลย เอออันนี้อยู่แล้วแบบสงบดี ตรงนี้เป็นโรงสีเก่าอ้าโรงเกลือเก่าฉางเกลือ ไม่ใช่บ้านช้างครับ นี่เป็นบริเวณท้อง ท้องนาเกลือนะครับดู ผมพาเข้าไปดูคาเฟ่เขานะครับ เป็นบ้านบ้านบ้านเลย ชาวบ้านเลยนะครับ ผมเอารถเครื่องมาเห็นไหม คู่ใจของเรา เห็นไหมดู ประตูเอาประตูมา มาแต่งสวยดี เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเนื้อตุ๋น หมูตุ๋นด้วย ทำไมประตูทำเออ โรแมนติกดี เออทำเขาเรียกอะไรนะ มีมีความ ศิลปะฮะไม่ใช่โรแมนติก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วก็ นี่มีมาม่าอะไร มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับดูครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำซุปหอมเข้มข้นอร่อย เราไปดูนะครับที่ ร้านนี้บรรยากาศร่มรื่นเลย เดี๋ยวเราเข้าไปทานกาแฟกันนะครับ บรรยากาศก็แบบบานๆดี ตอนนั้นที่นั่งถ่ายรูปก็มีดูนะครับ ผมเข้ามาตามป้ายนะครับ เข้ามานั่งกินเออแปลกดี นี่ห้องน้ำเขานะครับ นี่ห้องน้ำเดอะเกลือคาเฟ่ นี่ดูเดอะเกลือคาเฟ่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านเขานะครับ ไปดู ร้านกาแฟเขาดีกว่า ไม่มีจักรด้วยจักร บรรยากาศดีนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราไปกินกาแฟเขาก่อน เลื่อนก่อนเลื่อน นี่ร้านกาแฟเขา นี่ร้านกาแฟโอ้ อันนี้พิมพ์เองเลยเนอะเดอะเกลือคาเฟ่ เมนูแนะนำมีหนมด้วยนะครับดูครับ มีใครวาดสวยจังเลย โอ้มีสีสันเยอะเลย รูปนี้ใครวาดฮะรูป
เออจะมีที่ร้านวาดแล้วก็มีลูกค้าเขาวาดแล้วก็ตั้งโชว์ที่ร้านได้
ขายใช่ไหมเนี่ย
เออถ้ารูปวาดไม่ได้ขายค่ะ ขายแต่เฟรมที่ไว้วาดเองอะ
อ๋อ <laughs> วาดสวยเนาะ แบบดี นี่หนมก็เยอะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนี่ของ อันนี้อะไรฮะอันนี้
เป็นป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นดู โอเคเลยบรรยากาศดีนะครับมานั่งเล่นนั่ง ชิลๆกัน โอเคเห็นไม่มีแขกมานั่งเลยนะครับ โอเคครับแนะนำร้าน เกลือคาเฟ่ที่ สุขุมวิทสายเก่านะครับ มีเวลามารับประทานกันนะครับ นี่ครับผมออกมาแล้วมาดูวิว วิวเห็นไหมนาเกลือสวยไหม เออแปลกดีอ่ะ นี่เขาจะมีท่ออะไรสีฟ้าฟ้า ท่อสีฟ้าฟ้าเห็นไหม ไกลๆนู่นเลย แถวนี้เงียบดีนะครับกลางวัน เงียบสงบดีไม่มีอะไร รับรองโจรผู้ร้ายไม่มีแน่นอน นี่บ้านนี้ลื้อไปแล้ว นี่ตรงนี้บรรยากาศดีเห็นไหมผมมาเที่ยวแล้วก็มากิน กาแฟกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ นี่สวยดีอันนี้เป็น เครื่องทำ เกลือนะครับดูครับตรงนั้นมีน้ำเยอะเลยเมื่อกี้ผม ตรงนี้ก็มีชาวบ้านและตรงนี้มีบรรยากาศมีต้นต้นแสมด้วยนะครับตรงนี้เป็นต้นแสม แสดงว่าที่เรายืนอยู่นี้เป็นเป็นป่าแสมแน่เลยดู เห็นไหม อันนี้เขียนที่จอดรถ ให้ดูคลองเล็กๆคลองเล็กๆมันคลองแล้วเรียกว่าลูกคลอง เออแปลกดีเห็นไหม โดนกั้นน้ำไปละ บรรยากาศเงียบเหงาดีนะครับ สวยงามนี่ชาวบ้านนะครับชาวบ้านเข้ามาจากสุขุมวิทประมาณสัก สองร้อยเมตรหรือร้อยเมตรเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ นี่ผมหันหลัง อ่าผมขี่รถมาจากทางนี้นะครับเป็น สุขุมวิทสายเก่าแล้วผมก็มุ่งหน้าไป จะไป ฉะเชิงเอ่อไป บางบ่อบางวัวอะไรเนี่ยครับ แล้วก็มาเจออันนี้ เห็นไหมมันเขียนว่าเดอะเกลือคาเฟ่กาแฟสดอาหาร ชาบูขนมหวาน ระบายสีโอมีระบายสีเลย นี่แล้วเราก็เข้าไปกินอาหาร ทีนี้ผมออกมาเลยถ่ายให้ท่านชมนะครับ เรียกว่า บรรยากาศแปลกดีครับ สายเก่านะครับนี่สุขุมวิทสายเก่านะครับ โอเคครับ